วันนี้ยายจะมาทำปลาจาระเม็ดราดพริก ปลาจาระเม็ดสามรสเหมือนกันอีกแล้วนะคะ ส่วนประกอบก็มีปลาจาระเม็ดสองตัวที่ยายทอดไว้แล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ เครื่องแกงก็มีหัวหอม หัวกระเทียม พริกที่ยายตำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะมีน้ำมะขามเปียกที่ยายละลายไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะมีพวก เอ่อ น้ำตาล น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้ยายก็ตั้งกระทะไว้แล้ว เดี๋ยวยายจะเอาเครื่องแกงลงไปเลย วิธีการทำ อันนี้ <laughs> น้องสาวเรียกร้อง ยายก็เรียกร้องด้วย คราวที่แล้วทำสองตัว มันน้อยไปนิดนึง สำหรับกินสามคน วันก่อนนี้พอดีน้องเขยมาด้วย น้องเขยกลับมาจากทำงานนะคะ กลับมาจากสมุทรสาคร อ่า นี่ผัดให้หอมนะคะ ให้หอมหน่อยหนึ่ง อืม อย่างนี้นะคะ นี่แล้วยายก็จะใส่น้ำมะขามเปียก อืม อันนี้พอยายใส่มะขามเปียกแล้วเนาะ ยายก็จะใส่น้ำตาล หนึ่ง หนึ่งช้อนครึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าปลานั้นยายก็คลุกเกลือไว้แล้วเวลาทอดเนาะ ซีอิ๊วขาว กระแทกลงไปสองสามที แล้วก็อุ๊ยน้ำมันหอย อ่า ก็ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็คนๆดู นี่สีก็จะได้แบบนี้ ก็ชิมเอาเนาะ รสเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน แล้วก็เค็มๆนิดนึง ใส่น้ำมะปิมะขามเปียกก็จะหอมไปอีกแบบนึง ใส่มะนาวก็จะหอมไปอีกแบบนึง อืม เดี๋ยวยายขอชิมนะ อืม โอเคเลยรสชาติ เนี่ย เดี๋ยวให้เดือดนิดนึงนะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเค น่ากินไหมเอ่ย ปลาจาระเม็ดสามรส เปรี้ยวหวานเค็ม ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้ยายก็ฝากไว้นะคะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะคะ แต่ท่านที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไร <laughs> อัดแน่นเข้าไปอีก ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ